ยามไปทางนี้พี่น้องหมู่เดียวนี่ จักดอกกระตุน
แปดจ้า
แปดดอก นี่ผลงานมือนี่พี่น้อง
นี่คนเหยียบผัก
ได้ประมาณนี้แหละผลงานมือนี้เด้อ นี่
ข้างหนูหล่นข้างหนูหล่นได้แต่เห็ดขาว
ได้ได้ไข่เนียอยู่ มาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เข้าป่าเห็ดแล้ว จ้ะ มือนี้มาหลายคนพี่น้อง ทีมงาน มาเป็นขั้นรถมือนี้ มาแต่เช้าเลย มาพี่น้องมาเข้าป่าน้ำกัน เตรียมตัวแล้ว มาไก่ทีมงานเฮาพี่น้อง พร้อมลุยแล้วทีมงานสายลุย ไป เข้า
ข้าวกับแก้ว
ห่อเขาห่อน้ำมาพ่อบ่วิ่งบ่เวียนพี่น้อง
ขอโตเป็นเยาวกันเด้อ
นี่ปลา จ้า
เฮ็ดพอพ่อมีบ่เฮ็ดแนว
สิเข้าป่านี่แหละพี่น้องไป เข้าไปน้ำกันพี่น้องเป็นเดี๋ยวนี้ก็ช่วงเช้าอยู่ ยามมื้อเช้ามาแต่เช้ามื้อนี้ ไปพี่น้องเข้าป่า เข้าป่าก็เป็นหูบอยากมืดจักหน่อยมันเช้าพี่น้อง ประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ ประมาณหกโมงกว่าๆพี่น้อง หกโมงกว่าๆ
ยายหลีจ้าเฮ็ดปวกจ้า
โอ้ย
เฮ็ดปวกจ้า
พอเลยพี่น้องพอแต่เขามา
โหอยู่หนทางเลยจ้า
เอาแม่ตุน
อยู่หนทางเลยจ้าบุ
จ้า โอ้หนทาง
้ยเบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่
มึงเนี่ยมึงเนี่ยอ่อนซ่อนครับ มึงเนี่ยพี่น้องนี่ผู้เพิ่นพ่อคนแหลกมือนี่ ดอกแหลกแหงหมานใส่กระตาตุนใส่กระตาเฮา
จ้าอยู่หนทางเลยจ้าอยู่หนทางเลย
จ้านี่ ได้แล้วพี่น้อง
จ้า
ปวดแต่เขามาปลาพี่น้อง
อุ้ยเฮ็ดอีหยังก็ขาวจันพานอยู่เถอะลูก
ปวดแต่เขามาเห็นแล้ว
เฮ็ดดินจ้าเฮ็ดดิน้บ่ทันเขาอยู่พ่อเลยจ้า
โอ บ้านเด็กเขาปลาอยู่ผู้นึงเตรียมตัวบ้านได้แล้วอยู่พี่น้อง
บ่คันได้แล้วค่ะกำลัง
บ้านได้แล้วอยู่ ผู้ย่างก่อนบ่เห็นหูว่าซั่น
บ่แม่นพ่นเฮ็ดไข่ไปละขนาดบ่ทันเขาเด้นี่บ่ทันเขาป้าเอาเฮ็ดมื้อวานนี่จ้า
นี่พี่น้องบ้านได้เห็นหงอยู่ จ้ะ
ตั้งเทลือเลย
โอ้ยพี่น้องมึงนี่ เห็ด
มาเช้าก็เห็นเช้าได้จ้าเฮ็ด
เห็ดเห็ดแดงเห็ดแดงมึงเนี่ย เห็ดดินเห็ดแดงได้นี่พี่น้อง มึงนี่ดอกงามงามจ้ะ
ดอกงามพุ่นเนาะ
งามพี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแต่เบียร์ เฮ็ดแต่เบียร์
ตอนนั้นเขาก็ไปหาดอนนี่ให้มันเป็นหยังสิ นี่ดอนนี่
เอา มองนี่มันขามได้บ่
ไปไป
ไป เพิ่นอยู่ไสล่ะ เพิ่นว่าค่อยๆไปแน่มือเจ้าไปไหว้โพดไปสั่นเพิ่นว่า
อืม
ขามคลองพี่น้อง ขามคลองเขาป่าเห็ดบัด
น้อยก็คิดไปขวมทางฝุ่นโอ้
นี่เด้คิดอยู่นี่
คิดอยู่นี่
เอิ้นมากมานำเน่บ่หูจักทาง
ไอ้น้อยมาเพิ่น โอ้เชิงแซ่บตัวนี้ เชิงแซ่บเอาเลยนี่เดี๋ยวดอกหนึงแม่คือบ่เอานี่นี่นี่
มองไอ้ตุ้นได้อันเฮ็ดไข่ต้น
นั่นล่ะ ใบตอง
ห้อยคน
ใบตองบ่
ห้อยคนย่างจนทางเป็นโศกเลย
เอ้ยคือกันล่ะลูก มองมองความไหมลูก
มีคนเข้าไปเลยเด้อนี่
เออให้มันไปโลด
บ่เห็นเอาเบิดดอกติ
ไป
คณะ
เอาเด้อ
มาน้ำก้นก็ได้น้ำก้น
จับให้ดีเด้อ
ทางเด้อพี่น้องเอ้ยบัด
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ขึ้นให้มันได้เด้อ อย่าตกเด้อ
มาเด้อจ้าขึ้นเด้อ
บุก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 
บุกจ้าบุก
ลุยพี่น้องลุย
เข้าหา เรียบคล้องไปเลยเฮ็ดอีหยังขาวขาว
นี่มาทางนี้
เข้าหาเรียบคล้องไปเลยบ่มีหลง
เห็นอย่างตุน
ขาวจ้า
จ้า อันนี้เป็นปลาเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่ เขามาในป่าแล้วเป็นหอบ อยากมืดจักหน่อยพี่น้อง ป่ากับแปลนดีอยู่ ธรรมชาติ คือบ่เห็นพ่วง เฮ็ดอีหยังนั่นพี่น้อง แต่เห็ดแต่เบียร์ ปลาแป้นแป้น อยู่ไก่หมูบ่ได้เด้พี่น้องได้ยินแต่เสียง ย่างหาแต่หมู มันบ้านนี่แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาก็เป็นสีมืดๆอยู่ บ้านเห็นจักดอกอยู่ว่าแต่สิเข้ามาพี่น้อง ไปเดี๋ยวหาจักข้าวกันเด้อ เห็ดกอ ว่าเป็นเห็ดดินเห็ดแดงเด้นี่พี่น้อง อันนี้คือเอิ้นว่าเห็ดกอ ดอกงามอยู่ อันนี้แสบปนแสบ
หนูว่าเรียบคู่ไปหนีจะนี่เฮ็ด
อืม ลองเด้อพี่น้อง สิผ้าขึ้นคู่ หาเห็ดละโงกพันนะ ทางนี่ ปีนผู้ปีนผู้ได้นี่พี่น้อง เห็ดละโงกพันนะพี่น้อง นี่
มันบางหมดแล้ว
เทิงคู่ผุนหมู
มันจะได้เต็มตาเร็ว
จ้า โอ้ยพี่น้อง ปาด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 พ่อละจ้าพ่อละจ้า
พ่อละจ้า พ่อละจ้าดีจ้ามาเบิ้ง
ปลาหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ยเบิ้งจ้าเบิ้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ง
เลี้ยงกันเลยอย่าฟังทุกต้น เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เห็ดละโงก ไอ้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
จ้า
เจ็ด แปดดอกพี่น้อง แปดดอกเอาเก็บตุ้นเก็บ
เก็บก่อนนะจ้าบานเด้อ
จ้าเอาเอาเลยจ้า อืม ใส่กันนะตุนเอา
โอ้ยหัก
ใจเย็นๆเด้อตุนเด้อ
จ้าเอาดอกใหญ่ๆ มันบานแล้ว
เห็ด เห็ดละโงกพี่น้องดอกงามๆจ้า
จ้า มันบานแล้วจ้า จ้า บานแล้วจ้า
โอ้ยหนาใหญ่ทอเจ้าของเพิ่นเลย
ดีใจค่ะ ซ้ำหนาจะคล้องเลยค่ะดีใจแห้ง
จ้า อืม ยับไปทางนี้พี่น้องหมู่เดียวนี่ จักดอกกระตุน
แปดจ้า
แปดดอก
เดี๋ยวทางหนากับสิร้ายเขาเก่าอยู่จ้ามันบานเนี่ยจ้า ถ้าเจ้าบ่ยางมาเลาะเห็น เอาขานไว้ถ้าเฮ็ดแนวบ่เฮา
จ้า หมู่เดียวได้เครื่องกระตาเลยพี่น้อง
คิดแต่มันเถ่าเนาะเฮาบ่พอเนาะ
จ้า แหม่พี่น้อง เท่านั่นแล้วมันแกงนัวดีต่อพี่น้อง
เอาขามันไว้นำ จ้า
แบบนี้
ไปย่างต่อเลยจ้าเฮาไป
หมู่เดียว นะ ได้แกงหน่อยนึงเนาะ
นี่จ้าหมู่หนึ่งได้แกงหน่อยหนึ่งละจ้า
พี่น้อง หมู่เดียว เสียง เสียงอีหยังพี่น้อง เสียงปวก เสียงปวกพี่น้อง เห็ดก็ออกห่างๆเห็ดก็อยากอึดอยู่พี่น้อง ก็บ่ค่อยออกปานใด มันไหวละบ่มันออกมาได้มือสองมือแล้ว แต่เก่าขันมาปานนี้ละได้หลายแล้วพี่น้อง แต่ว่ามือนี่เป็นหูบ บ่ค่อยอยากเห็นเห็ดปานใดแต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ขันมามาเขาป่า ก็พอได้แกงอยู่ เห็ดหยังนั่นพี่น้อง ตากับไข่อยู่ดิ นี่เห็ดหยัง เอ้ย เห็ดไตเบีย เห็ดไตเบียพี่น้อง หมูจักอยู่ทางใดบัด ได้ยินแต่เสียงกา เขาในปางสิก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง หน้าฝนเนาะบ้านนอกบ้านหน้าเฮา ก็หาเห็ดนี่แหละพี่น้องหน้าเห็ดหาอยู่หากิน หาเก็บเห็ด น้ำปลา คันซื้อมันก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง มันก็ได้อยู่แต่ว่าผู้ไปเก็บส่วนมากมันก็พอได้กินเนาะ มันก็บ่ได้กระดอกกระเดียเด้ ไปเก็บเห็ดก็ได้ อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้อง อืมเห็ดดิน เห็ดดินขาว เขาเอิ่นว่าเห็ดดินขาวพี่น้องกันแบบนี้ นี่พี่น้อง เห็ดดินเห็ดแดงบ่ ดอกก็โอเคอยู่ อันนี้เห็ดอีหยัง กินได้บ่บ่พี่น้อง ไปถามหมู่ก่อนเนาะ นี่ผลงานมือนี่พี่น้อง
นี่คนเหยียบผัก
ได้ประมาณนี้แหละ ผลงานมือนี้เด้อ นี่
ข้างหนูหล่นข้างหนูหล่นได้แต่เห็ดขาวเนี่ยว่าได้เห็ด
ได้ได้ไข่เนียอยู่ โอ้ยได้ทุกคนอยู่
จ้าปลาเฮ้าความไปนี่ละปลาไปได้ซ้ำ
ได้กันทีบ อืม
ทีบก็ได้คือกันเนาะ
ไข่อยู่ไข่อยู่ไปหานี่เมื่อบานพี่น้อง
โอ้ ได้
กลับกลับกลับ